รูปคนตายวางตรงไหนในบ้านแล้วรวย เสริมโชคลาภเงินทองคล่องตัว ลูกหลานเจริญรุ่งเรือง ร่ำรวยเพิ่มขึ้น ขอนอบน้อมก้มกราบ พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ บุญคุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ เพื่อเผยแพร่ธรรมทาน คติธรรมคำสอนในวันนี้ ศาสตร์เรื่องฮวงจุ้ยคือการเพิ่มโชคลาภสิริมงคลให้แก่บ้าน การวางสิ่งของต่างๆ จึงมีความหมายและความโชคดีในนั้น ฉะนั้นการตั้งรูปบรรพบุรุษจึงเป็นเรื่องสำคัญในการจัดการบ้าน เป็นการให้เกียรติแก่บรรพชนผู้ล่วงลับ เพราะการวางอย่างถูกต้องนำมาซึ่งโชคลาภเพิ่มพูนจากพลังแห่งความกตัญญูที่มีต่อ บรรพบุรุษของตนเอง วันนี้จึงขอนำเสนอเรื่อง 8 เคล็ดลับ ในการตั้งรูปภาพของบรรพบุรุษเพื่อเสริมความรุ่งเรือง การตั้งรูปภาพบรรพบุรุษภายในบ้าน ถือเป็นการแสดงความเคารพและระลึกถึงต่อดวงวิญญาณของบรรพบุรุษผู้ล่วงลับ แสดงออกถึงความรักที่ยังคงมีอยู่ต่อท่านเหล่านั้นอย่างไม่เสื่อมคลาย การตั้งรูปบรรพบุรุษในแต่ละครั้งจึงต้องกระทำอย่างถูกต้องตามหลักการ เริ่มตั้งแต่การเตรียมพื้นที่สำหรับการตั้งรูปภาพบรรพบุรุษ โดยพื้นที่จัดวางรูปภาพของบรรพบุรุษควรจัดการให้สะอาดเรียบร้อย พร้อมชั้นวางเครื่องไหว้ต่างๆสำหรับการแสดงความเคารพและระลึกถึงอยู่เสมอ ดังนั้นการตั้งรูปบรรพบุรุษไม่ใช่เป็นการอยากวางตรงไหนก็ได้ อยากติดตรงไหนก็ทำ เพราะมีเรื่องของความมีโชคลาภและสิริมงคลเป็นที่ตั้ง การวางรูปบรรพบุรุษตามหลักที่ถูกต้อง และวางในตำแหน่งที่เหมาะสม จะนำมาซึ่งโชคลาภในการดำเนินชีวิต เพราะจุดประสงค์ในการตั้งรูปของบรรพบุรุษไว้คือขอให้ท่านเหล่านั้นปกปักคุ้มครองและอวยพรชีวิต ให้ร่มเย็นเป็นสุข ดังนั้นก่อนการติดตั้ง จึงควรศึกษาให้ชัดเจนว่าที่ใดเหมาะสมต่อการติดรูปภาพบรรพบุรุษภายในบ้านของท่าน เรื่องต่อไปคือตำแหน่งห้าม ต้องห้ามติดตั้งรูปบรรพบุรุษ บรรพบุรุษคือบุคคลอันเป็นที่รักยิ่งของคนในครอบครัว การให้เกียรติและแสดงความเคารพต่อบรรพบุรุษควรคงไว้ แม้ว่าพวกท่านได้จากไปแล้ว การวางรูปภาพบรรพบุรุษในตำแหน่งที่ไม่ถูกต้องไม่เหมาะสม จะนำมาซึ่งความฝืดเคือง ติดขัดในการใช้ชีวิตของลูกหลาน ซึ่งพื้นที่ที่ไม่เหมาะสมในการวางรูปภาพบรรพบุรุษมีดังนี้คือ ข้อ 1 ไม่ควรติดตั้งรูปภาพของบรรพบุรุษตรงกับประตูห้องน้ำ เพราะธาตุทางฮวงจุ้ยของการตั้งรูปภาพบรรพบุรุษคือธาตุไฟ ย่อมขัดแย้งกับน้ำอย่างเลี่ยงไม่ได้ การวางภาพบรรพบุรุษตรงข้ามกับห้องน้ำ จะนำมาซึ่งความขัดแย้งไม่จบไม่สิ้น ข้อ 2 ไม่ควรติดตั้งรูปภาพของบรรพบุรุษตรงแนวประตูห้องนอน เพราะทำให้เกิดความรุ่มร้อน นอนไม่หลับ ทำให้พลังงานที่ดีไม่สามารถถ่ายโอนถึงคนในบ้านได้ ข้อ 3 ไม่ควรติดตั้งรูปภาพของบรรพบุรุษใต้คานกดทับด้านใดด้านหนึ่งโดยเด็ดขาด เพราะหมายถึงการต้องแบกภาระที่หนักหน่วง ทำให้วิญญาณของท่านไม่สงบสุข และที่สำคัญต่อไปคือ 8 เคล็ดลับในการตั้งรูปภาพบรรพบุรุษเพื่อเสริมความเจริญรุ่งเรือง ข้อ 1 ควรจัดวางรูปบรรพบุรุษตรงที่เป็นจุดรวมของสมาชิกครอบครัว เพราะความสัมพันธ์คือสิ่งที่ไม่อาจตัดกันได้ขาด การวางรูปบรรพบุรุษในจุดที่เป็นศูนย์รวมของสมาชิกในครอบครัว อาทิเช่น ห้องรับประทานอาหาร สถานที่แห่งรอยยิ้ม และเสียงหัวเราะ นำพาความสบายใจมาสู่ดวงวิญญาณของบรรพชน เมื่อได้เห็นรอยยิ้ม และความสุขของลูกหลานที่ยังอยู่ดีกินดี มีความสุขตลอดเวลา ข้อ 2 การติดตั้งรูปบรรพบุรุษควรแขวนไว้บนผนังจะดีมากกว่าการติดตั้งเอาไว้บนพื้น เพราะภาพของการแขวนคือการอุ้มชู เป็นแง่ความหมายของการแสดงออกถึงความรักที่พร้อมอุ้มชูดูแลบรรพชน อยู่เป็นนิจ อีกทั้งยังเป็นการยกย่องให้เกียรติอันเป็นที่มาของการยกชูไว้บนที่สูง โดยปกติมักแขวนรูปภาพของบรรพบุรุษไว้บนผนังในความสูงประมาณ 1.5 เมตร ถึง 2 เมตร ข้อ 3 ทิศทางของการติดตั้งรูปบรรพบุรุษที่เหมาะสม การติดตั้งรูปบรรพบุรุษควรตั้งให้หันหน้าไปยังทิศตะวันตกเฉียงใต้อันเป็นทิศมงคล หรือทิศตะวันตกเฉียงเหนือ อันเป็นทิศแห่งการเสริมบารมีสำหรับรูปของบรรพบุรุษ เพื่อให้ท่านได้หนุนนำส่งเสริมชีวิตเจ้าของบ้าน ครอบครัวลูกหลานและบริวารให้ก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไป ข้อ 4 ควรตั้งเฉพาะรูปภาพของบรรพบุรุษเท่านั้น ห้ามนำรูปภาพผู้เสียชีวิตท่านอื่นที่ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องในฐานะญาติหรือเชื้อสายของคนในตระกูลมาวางโดยเด็ดขาด เพราะจะเป็นช่องทางให้ดวงวิญญาณอื่นๆเข้ามาอยู่ในบ้าน นำมาซึ่งความโชคร้าย อัปมงคล ถึงขั้นอาจมีวิญญาณอื่นๆ เข้ามารบกวนทุกคนในบ้าน ให้มีแต่ความทุกข์ร้อนไม่สบายใจได้ ข้อ 5 เลือกพื้นที่สงบเงียบภายในบ้าน เพราะการจากลาคือวาระแห่งการพักผ่อน สถานที่สำหรับการติดตั้งภาพถ่ายของบรรพบุรุษควรสงบเงียบ เพื่อเป็นการให้ความเคารพและความสงบสำหรับการพักผ่อนแห่งดวงวิญญาณของพวกท่าน ข้อ 6 การตั้งรูปภาพของบรรพบุรุษในห้องพระควรทำหิ้งแยกตั้งหาก ห้องพระเป็นพื้นที่สงบ การตั้งวางภาพบรรพบุรุษจึงนิยมไว้ในห้องพระ แต่ไม่ควรวางไว้บนหิ้งหรือแท่นบูชาเดียวกัน ควรจัดเรียงไว้ในหิ้งแยกตั้งหากอีกแถว เป็นหิ้งบูชาเฉพาะสำหรับบรรพบุรุษโดยตรง เพราะเวลาไหว้บรรพบุรุษกับองค์พระจะมีรูปแบบและของถวายที่แตกต่างกัน จึงควรจัดทุกอย่างให้เหมาะสม ทั้งต่อองค์พระและบรรพบุรุษผู้วายชนม์ ข้อ 7 เมื่อตั้งวางในห้องพระ ควรวางรูปของบรรพบุรุษต่ำกว่าองค์พระประจำบ้าน ถือเป็นการให้เกียรติแก่พระผู้ดูแลบ้าน ผู้เป็นวิญญาณอันยิ่งใหญ่ การนำรูปบรรพบุรุษวางไว้ในแนวเดียวกัน จะนำมาซึ่งความขัดแย้งในการให้ความเคารพแก่เทพผู้ปกป้องบ้านของท่านได้ ข้อ 8 เมื่อตั้งรูปภาพของบรรพบุรุษแล้ว ควรทำการไหว้อย่างสม่ำเสมอ การไหว้รูปภาพบรรพบุรุษคือสิ่งสำคัญแสดงถึงความกตัญญูไม่ลืมบุญคุณของเหล่าบรรพบุรุษ การเลี้ยงดูท่านอย่างดี จะเป็นการนำมาซึ่งความอุดมสมบูรณ์ ด้วยความรักใคร่เอ็นดูที่วิญญาณบรรพชนมีต่อลูกหลาน ยามลูกหลานมากราบไหว้ถวายอาหาร จะนำมาซึ่งโชคลาภมั่งคั่งมาสู่ครอบครัว อย่างไรก็ตาม ฉะนั้นการตั้งรูปบรรพบุรุษก็คือ การแสดงความรักและระลึกถึงบรรพบุรุษผู้จากไป การติดตั้งรูปบรรพบุรุษนำมาซึ่งการอวยพรจากวิญญาณของเหล่าบรรพชน ดังนั้นการติดตั้งรูปของท่านควรพิจารณาและดำเนินการด้วยความเคารพรัก ติดตั้งในตำแหน่งที่เหมาะสมตามที่ได้กล่าวมาข้างต้น เชื่อว่าการให้ความเคารพแก่บรรพบุรุษจากรูปแบบการติดตั้งภาพถ่ายของท่านยอมนำมาซึ่งโชคลาภและสิริมงคลให้กับทุกคนในครอบครัวได้อย่างแน่นอน เชิญน้อมนำไปปฏิบัติกันดูนะคะ สาธุ และขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่เข้ามารับฟังได้บุญร่วมกันนะคะ ให้ทุกท่านประสบความสำเร็จกับทุกเรื่องที่ดีของชีวิตนะคะ สาธุ ส่งต่อแชร์ให้กับเพื่อนๆคนที่รักและห่วงใยด้วยนะคะ เพราะความสุขที่ยิ่งใหญ่คือการให้ ขอให้ทุกท่านสุขภาพดี แข็งแรง ขอให้ทุกท่านร่ำรวยเงินทองเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้น สุขกายสุขใจตลอดไปค่ะ